เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมี หรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นายสิทธิชัย จารุศิลป์ ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ รายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ของโรงเรียนบ้านแต้ใหม่ อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1ข้าพเจ้าขอเสนอสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ตามแผนจัดการเรียนรู้ที่เสนอ ดังนี้ ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านแต้ใหม่ตั้งอยู่ในตำบลหนองบก อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนทั้งหมด 97 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดจำนวน 12 คน สำหรับแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามคลิปวิดีโอเรื่อง What do you do คือการส่งเสริมทักษะการพูดและการเขียนภาษาอังกฤษ เนื่องจากในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนั้น นักเรียนจำเป็นต้องเรียนรู้คำศัพท์และประโยคเพื่อใช้ในการพูดและเขียนโต้ตอบสื่อสารในชีวิตประจำวัน ขอและให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง เพื่อนและครอบครัวได้ และสามารถนำความรู้ไปใช้ในการศึกษาต่อไป เนื่องจากนักเรียนขาดโอกาสในการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกับเจ้าของภาษาในชีวิตประจำวัน นักเรียนไม่ให้ความสำคัญและสนใจที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษเท่าที่ควร ส่งผลให้นักเรียนขาดทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ต่ำ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงได้นำการจัดการเรียนรู้แบบ 2W3P ซึ่งเป็นการประยุกต์มาจากวิธีการสอนตามแนวการสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร เป็นวิธีที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ซึ่งวิธีการสอนนี้มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถใช้ภาษาที่เรียนในการสื่อสาร อันได้แก่ทักษะทั้ง4ด้านคือ ฟัง พูด อ่าน และเขียน โดยสามารถเลือกใช้ภาษาได้เหมาะสมกับบุคคลและสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมกับสภาพสังคม และถือว่าเป็นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning อย่างหนึ่ง ที่สามารถนำไปใช้ในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนได้จริง สภาพปัญหาในการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ พบว่าเรื่องคำศัพท์ การออกเสียงและโครงสร้างทางภาษา เป็นปัญหาในการพัฒนาความรู้และความเข้าใจในภาษาอังกฤษเป็นอย่างมาก เพราะหากนักเรียนไม่สามารถจดจำคำศัพท์ การออกเสียงและโครงสร้างประโยคได้ นักเรียนก็จะไม่มีความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร จากการที่ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 13 คน เรื่อง Occupations หรืออาชีพต่างๆ พบว่านักเรียนส่วนใหญ่มีปัญหาเกี่ยวกับการจดจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ไม่สามารถอ่านเขียนและบอกความหมายของคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับอาชีพต่างๆได้ ต้องให้ครูผู้สอนเขียนให้ดูและอ่านนำ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงได้นำการจัดการเรียนรู้แบบ 2W3P มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่อง What do you do เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงและบอกความหมายของคำศัพท์และประโยค พูดและเขียนเพื่อขอและให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพได้ และมีความซื่อสัตย์สุจริตและมุ่งมั่นในการทำงาน ซึ่งรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่นำมาใช้ได้สรุปไว้ 5 ขั้นตอนดังนี้ 1. ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน Warm Up คุณครูและนักเรียนร่วมกันทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพ เช่น teacher, farmer, doctor, nurse, police officer, chef, soldier, student, singer 2. ขั้นนำเสนอ presentation คุณครูนำเสนอประโยคคำถามและคำตอบ การขอแลกข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพ แล้วให้นักเรียนออกเสียงตามดังต่อไปนี้ What do you do? I'm a student. What do you do? I'm a teacher. 3. ขั้นฝึก practice คุณครูแบ่งนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่ม แล้วให้นักเรียนสลับกันพูดถามตอบเกี่ยวกับอาชีพ นักเรียนจะได้ฝึกพูดถามตอบทุกอาชีพจนคล่อง 4. ขั้นนำไปใช้ production มี 2 กิจกรรมดังนี้ ใบงานที่ 1 Occupations Bingo คุณครูให้นักเรียนทำใบงานที่ 1 Occupations Bingo นักเรียนเล่นเกมบิงโก โดยพูดถามตอบเพื่อขอแลกข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพ เพื่อให้ได้บิงโกภายในเวลา 5 นาที คุณครูตรวจสอบความถูกต้องของบิงโก โดยถามคำถาม What do you do? แล้วให้นักเรียนตอบคำถามจนครบจึงถือว่าผ่าน ใบงานที่ 2 What do you do? คุณครูให้นักเรียนทำใบงานที่ 2 What do you do? โดยดูรูปภาพเกี่ยวกับอาชีพ แล้วเติมประโยคในช่องว่างให้สมบูรณ์ เมื่อนักเรียนทำใบงานเสร็จเรียบร้อย คุณครูและนักเรียนร่วมกันเฉลยคำตอบ 5. ขั้นสรุป Wrap up คุณครูและนักเรียนร่วมกันสรุปความรู้จากกิจกรรมที่ได้ปฏิบัติในวันนี้ โดยเปิดภาพที่เกี่ยวกับอาชีพ แล้วให้นักเรียนถามตอบเกี่ยวกับอาชีพจากภาพที่เห็น นักเรียนสามารถถามตอบเพื่อให้และขอข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพที่เห็นได้ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ 1 ด้านความรู้ นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงและบอกความหมายของคำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับอาชีพจากรูปภาพที่ดูได้ถูกต้อง โดยประเมินจากการสังเกตการพูดออกเสียงในชั้นเรียน และใช้แบบประเมินการพูด ผ่านเกณฑ์ระดับคุณภาพดีขึ้นไปจำนวน 13 คน คิดเป็น100%จุดประสงค์การเรียนรู้ที่ 2 ด้านทักษะกระบวนการ นักเรียนสามารถพูดและเขียนเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพได้ โดยประเมินจากผลรวมคะแนนที่ได้จากการทำใบงานที่ 1 Occupations Bingo เล่นเกมบิงโกอาชีพ และใบงานที่ 2 What do you do? ดูภาพแล้วเติมประโยคให้สมบูรณ์ ผ่านเกณฑ์70%ขึ้นไปจำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 92.30 จุดประสงค์การเรียนรู้ที่ 3 ด้านคุณลักษณะ นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริตและมุ่งมั่นในการทำงาน โดยประเมินจากการสังเกตการทำกิจกรรมในชั้นเรียน และการใช้แบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านเกณฑ์ระดับคุณภาพดีขึ้นไปจำนวน 13 คน คิดเป็นร้อยละร้อย ปัญหาและอุปสรรค นักเรียนบางคนยังจดจำคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพไม่ได้ ทำให้ไม่มีความมั่นใจในการพูดออกเสียงคำศัพท์ ครูผู้สอนจึงแก้ปัญหาโดยใช้เทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อน โดยให้นักเรียนที่จดจำคำศัพท์ได้และออกเสียงคล่อง ช่วยพูดออกเสียงคำศัพท์ที่ถูกต้อง และให้คนที่จำคำศัพท์ไม่ได้ออกเสียงตามจนคล่อง นอกจากนั้น ครูผู้สอนยังให้นักเรียนได้ฝึกพูดถามตอบทั้งกับครู จับคู่กับเพื่อน และทั้งชั้นเรียนอีกด้วย ส่งผลให้นักเรียนจดจำคำศัพท์และประโยคได้ดีขึ้น มีความมั่นใจในการพูดมากขึ้น และสามารถทำใบงานที่ 1 จนได้คะแนนเต็มทุกคน จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ พบว่านักเรียนมีผลลัพธ์การเรียนรู้ผ่านเกณฑ์ตามจุดประสงค์การเรียนรู้ตามที่ได้ตั้งไว้ทุกประการ นอกจากนั้นยังพบว่านักเรียนมีความสุขจากการทำกิจกรรม ดังที่เห็นได้จากรอยยิ้มของนักเรียน ซึ่งสำหรับข้าพเจ้าถือว่าการสอนครั้งนี้ประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจแล้ว ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ